หอเอ๋ยหอหีบนั้นมีสองหัว หัวออกอยู่หน้า หัวหลังตามมาเป็นหอหีบเอ๋ย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูตุ๊กจะพาเด็กๆไปรู้จักกับตัวหอหีบกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูวิธีการเขียนหอหีบกันเลยนะคะ เราเริ่มจากจุดสีดำนะคะ หอหีบเขามีสองหัวใช่ไหมคะ เด็กๆวนหัวแรกก่อนค่ะ วนขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลากตรงลงมาค่ะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ เลี้ยวไปเป็นหัวที่สองค่ะ ลากลงมาค่ะ แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วงหัวกลมๆ ลากลงมา ลากขึ้น โค้งเป็นหัวที่สอง แล้วก็ลากลงมาค่ะเด็กๆ เท่านี้เองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ถ้าทำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนในใบงานกันเลยค่ะ เรามาดูใบงานกันค่ะเด็กๆค่ะ เรามาเขียนตัวอะไรนะคะเด็กๆ ตัวหอหีบนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆเขียนตัวหอหีบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนในใบงานกันเลยค่ะ เริ่มจากหัว หัวกลมๆ ลากลงมา ลากขึ้นแล้วเด็กๆก็ม้วน แล้วก็ลากลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ เรามาดูสองบรรทัดของหอหีบนะคะ บรรทัดที่หนึ่งเด็กๆเขียนเลยค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น โค้ง แล้วก็ลากลงมาอีกค่ะ ตรงลงมาแบบนี้เลย ทำได้ไหมคะ เด็กๆฝึกเขียนอีกค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา โค้งขึ้นลงค่ะ แบบนี้นะคะ หัวกลมๆ ลากลงมา ม้วนขึ้น แล้วก็ลากลงมาค่ะ มาดูบรรทัดที่สองค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ลากขึ้น แล้วก็ตรงลงมาค่ะ ต่อไปค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้น จึ๊บ แบบนี้ค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ หัวกลมๆ ลากลงมา ขึ้นโค้ง ตรงลงมาค่ะ
เขียนหอหีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เด็กๆระบายหอหีบใส่ผ้าด้วยนะคะคุณตุ๊กจะเอาหีบ หอหีบสีเหลืองค่ะ เด็กระบายลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ คุณตุ๊กจะเอาพื้นสีส้มค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูด้านล่างเลยค่ะ มีตัวพยัญชนะหลายตัวเลยค่ะ อยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าคำสั่งเขาให้เด็กๆระบายสีหอหีบด้วยสีม่วงค่ะ เด็กๆดูเลยค่ะ หอหีบซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะ เจอหรือยังเอ่ย อ้าว เจอแล้วใช่ไหมคะ ตัวที่หนึ่งคุณตุ๊กเจอแล้วเด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ ระบายให้เต็มช่องเลยนะคะ เต็มช่องเลย คำสั่งให้ใช้สีม่วงนะคะ เด็กๆต้องใช้สีม่วงนะคะ อยู่ตรงไหนอีกคะเด็กๆตรงนี้นี่เอง คุณตุ๊กก็จะระบายหอหีบเลยค่ะ ช่องสีม่วงค่ะ ตรงไหนอีกคะเด็กๆตรงนี้นี่เอง ก็ระบายลงไปเลยค่ะ มีอีกไหมคะเด็กๆ เจอแล้วค่ะ เด็กๆระบายลงไปเลย ให้เต็มเลยนะคะ ให้เต็มช่องหอหีบเลย แล้วเด็กๆก็จะเห็นค่ะ ว่าเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพอะไรเอ่ย ก็เป็นภาพหอหีบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูใบงานแผ่นที่2กันเลยค่ะ
ภาพที่ 2 นะคะ คำสั่งให้เด็กๆโยงตัวอักษรกับภาพที่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูสิคะ เรามีภาพอะไรบ้างเอ่ยคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆคะ นอหนูใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหาตัวอะไรคะ ตัวนอหนูนั่นเองค่ะ นอหนูอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆเรียนไปแล้วอยู่ตรงไหนเอ่ยคะ ตรงนี้นี่เอง เด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ หานอหนู ต่อไปค่ะ ภาพที่2เมื่อสักครู่นี้เด็กๆเพิ่งจะระบายสีไปค่ะ อะไรเอ่ยคะ หอหีบนั่นเอง เด็กๆต้องจำได้แน่ๆเลย ก็โยงไปค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ทอทหารค่ะ เด็กๆก็โยงไปเลยค่ะ ทอทหารอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง ต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะ ปอปลาตากลมอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวสุดท้ายค่ะ บออะไรคะเด็กๆ บอใบไม้ทับถมนั่นเอง เด็กก็ลากลงไปเลยค่ะ ชึบ เท่านี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ ลองทบทวนดูอีกทีซิว่าตัวไหนยังไม่ได้โยง ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้ากันนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ